บทสวดอริยมรรคมีองค์แปด กะตะมันจะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกขุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยะทิทัง คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป ความเห็นชอบความดำริชอบ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว วาจาชอบการงานชอบอาชีวะชอบ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ กะตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไร ยังโขภิกขเวทุกเขยานัง ภิกขุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ ทุกขสมุทเยยานัง ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรเทยานัง ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายะญาณัง ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความเห็นชอบ กะตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ภิกขุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไร เนกขัมมะสังกัปโป ความดำริในการออกจากกาม อัพยาปาทะสังกัปโป ความดำริในการไม่พยาบาท อวิหิงสาสังกัปโป ความดำริในการไม่เบียดเบียน อายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความดำริชอบ กะตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ภิกขุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเท็จ ปิสุนายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน ภรุสายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดหยาบ สัมผัปปลาปาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อายังวุจติภิกขเวสัมมาวาจา ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าวาจาชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกขุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไร ปานาติปาตาเวระมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวระมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อายังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าการงานชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาอาชีโว ภิกขุทั้งหลายอาชีวะชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวอริยสาวโกมิจฉาอาชีวังปหายะ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ อายังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอาชีวะชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกขุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุอนุปปันนานังปาปกานังอกุสลานังธัมมานัง อนุปปาทายะฉันทังชเนติ วายมติวิริยัง อารัพติจิตตังปักคันนหาติปทหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด อุปปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปหานายะ ฉันทังชเนติ วายมติวิริยัง อารัพติจิตตังปักคันนหาติปทหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว อนุปปันนานังกุสลานังธัมมานังอุปาทายะ ฉันทังชเนติ วายมติวิริยัง อารัพติจิตตังปักคันนหาติปทหติ ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด อุปปันนานังกุสลานังธัมมานังทิติยา อสัมโมสายะ พริโยภาวายะเวปุลลายะ ภาวนายะปาริปุริยา ฉันทังชเนติ วายมติวิริยัง อารัพติจิตตังปักคันนหาติปทหติ ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว อายังวุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความเพียรชอบ กะตมาจะภิกขเวสัมมาสติ ภิกขุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุกาเยกายานุปัสสีวิหารติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสติ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความระลึกชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุวิวิจเจวะกาเมหิวิวิจจะอกุสเลหิธัมเมหิ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย สวิตักกังสวิจารังวิเวกชังปีติสุขขังปะธมังชานัง อุปสัมปัชชะวิหารติ เข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ วิตักกะวิจารานังวูปสมาอัจฉตัง สัมปสาทนังเจตโส เอโกทิภาวัง อวิตักกังอวิจารัง สมาธิชังปีติสุขขัง ทุติยังชานังอุปสัมปัชชะวิหารติ เพราะวิตกวิจารรำงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ปีติยาจะวิราคาอุเปกขโกจะวิหารติ สัตโตจะสัมปชาโนสุขขันจะกาเยนะปฏิสังเวเทติ ยันตังอริยาอาจิกขันติ อุเปกขโกสติมาสุขวิหารีติตติยังชานังอุปสัมปัชชะวิหารติ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติ มีความเป็นอยู่เป็นปกติสุขแล้วแลอยู่ สุขสะจะปหานาทุกขสะจะปหานา ปุเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานัง อัตถังคมา อทุกขมะสุขขัง อุเปกขาสติปาริสุทธิง จตุตถังชานังอุปสัมปัชชะวิหารติ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ อิทังวุจติภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลเราเรียกว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์